ผมจะมาพูดในหัวข้อการล่มสลายของรังผึ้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 งเอาล่ะทุกคนมานี่สิมาดูงานวิจัยของผมโอ้คนดูพวกคุณรู้หรือเปล่าว่าตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยกำลังนวดให้ผึ้งสามครั้งต่อวัน และดูสิแม่เจ้าผึ้งนั้นมีสุขภาพดีขึ้นแต่แม่งเอ้ยงานยากว่ะและดูสินี่มันคือผลลัพธ์ซุปเปอร์ผึ้งสำหรับซุปเปอร์ผึ้งนั้นมันสามารถผสมเกสรได้เหมือนกับผึ้งธรรมดานั่นแหละแต่ว่านะมันสามารถทนทานต่อการล่มสลายของรังผึ้งได้ แต่ว่าเป็นที่น่าเสียดายนะเพราะว่ามันยังไม่พร้อมสำหรับการทดสอบภาคสนาม นั่นก็เป็นเพราะว่าอัตราการโตและก็ความดุร้ายของมันที่มากเกินไปเฮ้ยนั่นมีคนกำลังอัดคลิปอยู่หรือเปล่านะเฮ้ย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 นายกำลังอัดคลิปเหรอแสดงว่าเดี๋ยวฉันเนี่ยจะได้ไปอยู่บน YouTube ใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยวทำไมไอ้เจ้าผึ้งตอนนี้มันตาใหญ่จังอะฉันก็นึกว่าจะมีแต่คนชอบเผือก เอ็น พี ซี ก็ชอบเผือกเหมือนกันเหรอเนี่ย เฮ้ยแกไอ้เจ้าผึ้งบ้าเลิกมองฉันได้แล้วบีบหลอดแม่งเลยเพลงโอ้ไม่เจ้าผึ้งจีไปดีกว่าวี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 ฉันคือผึ้งโอ้อะไรเนาะผึ้งเขาไม่ได้ร้องวีวีกันเนาะวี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 ก็ฉันไม่ใช่ผึ้งธรรมดานี่นะพวกแกมันก็เป็นแค่สายพันธุ์ธรรมดาส่วนฉันนั้นเป็นสายพันธุ์ชนชั้นสูงที่มีไอ้พวกมนุษย์ขี้ทาสคอยนวดให้ฉันทุกวันเลย จนตอนนี้ฉันก็กลายเป็นซุปเปอร์ผึ้งแล้วแล้วซุปเปอร์ผึ้งเนี่ยทำอะไรได้บ้างอะซุปเปอร์ผึ้งอย่างอ้วซุปเปอร์ผึ้งอย่างฉันเนี่ยก็สามารถแบบผสมเกสรได้อะ ก็สามารถผสมเกสรได้ปกตินั่นแหละฉันไปก็ได้ฉันไม่อยากอยู่กับไอ้พวก low class ฉันคือผึ้งที่หลุดมาจากหลอดทดลองเพราะว่าความเผือกของไอ้มนุษย์ชาวบ้านฉันจะบอกอะไรให้นายฟังนะจักรวาลเนี้ยขับเคลื่อนด้วยความเผือกนะนานี่จริงอย่างนั้นเหรอเหมือนกับคำสอนที่ฉันเคยเรียนมาเลยคำสอนว่าอย่างไงเหรอแรงใดเสมอด้วยแรงเผือกไม่มีโอ้ไม่ เออฉันขอกินไอ้แมลงตัวดำหน่อยละกัน เออเบื่อแล้วเกสรโอ้ยไอ้เจ้าผึ้งตัวยักษ์บ้านี่เราเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกันนะทำไมนายต้องมาโจมตีฉันด้วยเออเนื้อแมลงนี่มันอร่อยจังเลยแงมนี่นายรู้หรือเปล่าว่าตอนที่พระเจ้าสร้างจักรวาลเนี่ยพระเจ้าไม่ได้สร้างสิ่งมีชีวิตขึ้นมาก่อนนะแล้วพระเจ้าสร้างอะไรขึ้นมาก่อนนะพระเจ้าสร้างความเผือกขึ้นมาก่อนเอ๊ะฉันรู้สึกว่าฉันเริ่มจะตัวใหญ่ขึ้นแล้วนะเนี่ยเอ้ยไอ้เจ้าผึ้งบ้า โอ้ยทำไมจะต้องมาโจมตีฉันด้วยเนี่ยฉันไม่ได้โจมตีนายนะนายโง่บินมาชนฉันเองนานี่ โถเอ้ยไอ้เจ้าพวกผึ้ง low class แดกแม่งเลย เอาแหละแม้จะเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกันแต่ว่าฉันก็จะกินพวกแกโทษฐานที่พวกแกว่าฉันโง่แรงใดเสมอด้วยแรงแค้นไม่มีตอนนี้ฉันได้รับฉายาผู้กินกินสิ่งร่วมใส่เลือดแล้วแล้วเอ๊ะด้านหลังมีเมืองด้วย นึกย้อนไปในอดีตครอบครัวผึ้งของฉันจะต้องมาตายด้วยปรากฏการณ์รังผึ้งล่มสลายสาเหตุที่รังผึ้งล่มสลายมันก็เป็นเพราะว่าไอ้พวกมนุษย์นั่นแหละไอ้พวกมนุษย์มันใช้สารเคมีทำให้ครอบครัวของฉันไม่สามารถบินกลับรังมาได้มันก็เลยส่งผลให้รังผึ้งต้องล่มสลายความแค้นที่มีต่อไอ้พวกมนุษย์ที่มันเอาแต่ทำลายธรรมชาติมันถูกส่งต่อมารุ่นต่อรุ่นเมื่อฉันตัวใหญ่เมื่อไหร่ฉันจะไปแก้แค้นไอ้พวกมนุษย์ เอาให้มันเจ็บปวดสะสมใจเย็นนะไอ้ผึ้งบ้าปกตินกอย่างพวกแกเนี่ยมันก็ชอบกินผึ้งอยู่แล้วไม่ใช่เหรอมันถึงเวลาที่ฉันเนี่ยจะแก้แค้นคืนบ้างเออเนื้อนกก็อร่อยเหมือนกันพอตัวใหญ่แล้วจะได้ไปกินไอ้พวกมนุษย์แล้วไปสั่งสอนให้ไอ้พวกมนุษย์มันรู้สักทีว่าพระเจ้าไม่ได้สร้างพวกแกมาทำลายโลกแต่ว่าพระเจ้าน่ะสร้างแกมาเพื่อให้เผือกความเผือกคือแรงพื้นฐานของจักรวาล จักรวาลขยายตัวได้ด้วยแรงเผือก <laughs> อะไรของกูวะเนี่ยเอาแหละฉันเบื่อเกสรละเดี๋ยวฉันขอกินดอกไม้หน่อยแล้วกันมีโดรนด้วย นี่ไอ้เจ้ามนุษย์พวกแกมันเอาโดรนมาพ่นสารเคมีใช่ไหมรังผึ้งต้องล่มสลายกับเพราะวิทยาการสารเคมีของพวกแกเนี่ยแหละฉันอยากจะกินไอ้นกสีแดงอีกจังเลย นกคาร์ดินัล แอปเปิล เอาเอา รำคาญโดรนจริงๆเลยจับโดรนแดกแม่งเลยเออไอ้เจ้าพวกโดรนบ้าอย่ามาพ่นสารเคมีนะผึ้งอย่างฉันจะปกป้องธรรมชาติเฮ้ยน้ำผึ้งนี่นะขอฉันกินน้ำผึ้งหน่อยแล้วกันนะ ว้าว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 เอ๊ะเดี๋ยวนะทำไมรังผึ้งมันหน้าตาแปลกๆวะเนี่ยเป็นรังผึ้งที่เกิดจากฝีมือของไอ้พวกมนุษย์ไอ้เจ้าพวกมนุษย์อีกแล้วเหรอพวกแกเอาเผ่าพันธุ์ของฉันมาใช้แรงงานมาหลอกให้สร้างบ้าน จากนั้นก็เอาบ้านของพวกฉันไป พวกมนุษย์อย่างแกนี่มันเลวจริงๆเลยเฮ้ยทำไมรังผึ้งมันเละกระจุยกระจายแบบนี้วะเนี่ยใครมาทำรกวะเอาแหละฉันจะปลดปล่อยพี่น้องเองเฮ้ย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 ทำไมโดนดันวะเนี่ยเงียบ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 เอาเมื่อกี้แดกคนได้ว้าวเนื้อคนอร่อยอร่อยแอปเปิลที่เราฉีดยาฆ่าหญ้าใส่ปุ๋ยโดยใช้โดรนเนี่ยช่างสวยงามอร่ามแท้แลตะลึงตะลึงตึงโปะแอปเปิลพวกนี้สินะที่ไอ้พวกมนุษย์เนี่ยมันแอบใส่ยาเอาไว้ผึ้งที่แสนดีอย่างฉันจะต้องลักขโมยกินแอปเปิลของพวกมันนี่พวกแกจะใช้โดรนปล่อยสารเคมีเยอะไปไหมเนี่ยถ้าเกิดว่าฉันปล่อยให้แอปเปิลพวกนี้หลุดรอดออกไปแล้วมีสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยชนิดอื่นมากินแอปเปิลที่ใส่ยาพิษพวกนี้เข้าไปแล้วก็สัตว์เหล่านั้นคงจะตาย เออไอโดรนพวกนี้มันก็มียาฆ่าแมลงฉันก็ต้องกินโดรนพวกนี้เพราะถ้าเกิดว่าโดรนพวกนี้มันพ่นยาฆ่าแมลงเยอะแล้วก็สารเคมีในอากาศมันก็จะลอยคละคลุ้งไปทั่วมันจะทำให้ญาติพี่น้องและสัตว์อื่นๆมากมายตายไปแค่สีเหลืองก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าฉันเนี่ยเป็นผึ้งที่ดีหน่อยแน่ไอ้พวกชังชาติ เอ้ยยังแดกไอ้พวกชังชาติไม่ได้เอออย่านะไอ้เจ้าผึ้งบ้าเด็ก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  เฮ้ยนี่มันเฮลิคอปเตอร์นี่นะตอนนี้ฉันก็เข้ามาในเมืองของไอ้พวกมนุษย์ได้แล้ว วอหนึ่งเรียกวอสองขณะนี้เราโดนผึ้งไคจูจู่โจม เฮลิคอปเตอร์ก็ต้องโดนฉันแดกหุยนี่มันคนดีเอา เฮ้ยเมื่อกี้ฉันพลาดแดกพวกเดียวกันไปฉันเป็นผึ้งที่มีเวรกรรมติดตัวแล้ว ฉันแดกคนดีเข้าไป เฮ้ยคนดีปล่อยไว้ฉันไม่อยากจะทำบาปทำกรรมมากกว่านี้แล้ว เดี๋ยวชาติหน้าฉันไม่ได้เกิดเป็นคนไทยอีกเดี๋ยวฉันได้ไปเกิดในประเทศเจริญเจริญถ้าฉันไปอยู่ในประเทศแบบนั้นฉันรับไม่ได้แน่เลย เครื่องบินรบในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองหรือเปล่านะฉันสังเกตจากชื่อเออแล้วนี่มัน tandem rotor helicopter เอาเป็นว่ากูเรียกว่าเฮลิคอปเตอร์แล้วกันหรือว่าที่นี่มันจะเป็นสุสานรถยนต์กันนะเดี๋ยวผึ้งอย่างฉันเนี่ยจะกินขยะให้พวกแกเองงำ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 พวกมนุษย์อย่างพวกแกนี่มันชั่วเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นในป่าท้องทะเลหรือท้องฟ้า พวกแกก็สามารถสร้างขยะมาทำลายโลกได้ตลอดเวลาเลยนะกิเลสในใจมนุษย์อย่างพวกแกนี่มันเยอะเหลือเกินวอหนึ่งเรียกวอสองตอนนี้เราเจอปีศาจไคจูแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า ไอ้เจ้าพวกมนุษย์นาโง่โจมตีกันไปเองเถอะไคจูอย่างฉันเนี่ยจะขอแดกอย่างเดียวก็พอปล่อยให้พวกแกยิงกันเองไป วี วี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  ทั้งนี้ฉันก็เป็นคนไทยแท้ๆทำไมฉันต้องเอาเงินแต่ละเดือนแต่ละเดือนมาเช่าคอนโดของคนต่างชาติอยู่ด้วยนะทำไมกันนะคนไทยอย่างฉันไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงเลยเหรอแค่เกิดมาไม่มีเงินต้องเอาเงินไอ้เจ๊ <laughs> อย่าเพิ่งให้เจ๊เข้าบ้านไปเอน้องสาวฉันหายไปไหนนะน้องสาวเหรอครับน้องสาวเจ๊อยู่ในท้องผมเนี่ยเออฉันอยากจะซื้อรถยนต์จังเลยฮ่าฮ่าฮ่าไม่ต้อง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 ไปซื้อรถยนต์หรอกอยู่ในท้องฉันเนี่ยจะไปไหนเดี๋ยวฉันพาไปถ้าเกิดว่าพวกนายไม่โดนย่อยเป็นขี้ก่อนนะ เพิ่งรู้ว่าเป็นมังสวิรัติต้นไม้อร่อยจังเลยเมื่อไหร่ฉันจะกินตึกของไอ้พวกมนุษย์ได้นะตอนนี้ฉันก็ตัวใหญ่ขึ้นแล้วหม่งโลกลงไปเลยผู้โดยสารทุกคนโปรดทราบขนาดนี้เราโดนไคจูผึ้งเล็งจะแดกไม่เป็นไรฉันแดกตึกก่อนแล้วกัน โอ้โหอย่างเถื่อนโอ้ยฉันแดกเครื่องบินได้แล้วในเครื่องบินนี้มีเนื้อมนุษย์อยู่เต็มเลยมันช่างอร่อยเหลือเกินอัมอัม อัมตึกก็อร่อยจริงๆเลยงำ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 หันก็ไปแดกตึกอีกงำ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 นานี้นี่ฉันตัวใหญ่ขึ้นขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย แล้วบนท้องฟ้ามีอะไรให้ฉันกินไหมอะ บนท้องฟ้าไม่มีอะไรให้ฉันกินเลยเดียวนะนี่ฉันกินภูเขาเลยเหรอวะเนี่ยซุปเปอร์ผึ้งที่สามารถแดกได้ทุกสิ่งทุกอย่างเหลือแต่ภูเขาให้ฉันกินแล้วฉันแดกตึกหมดเลย เราอร่อยอร่อยจริงๆเรานานี้อย่าบอกนะว่าฉันจะแดกโลกได้ว้าว นอกจากภูเขาเล็กๆแล้วเหมือนว่าฉันจะสามารถแดกภูเขาก้อนโตๆได้ตอนนี้แม้แต่มนุษยชาติก็ไม่เหลือว่าแต่นี่ฉันจะดำน้ำได้เลยเหรอเนี่ย <laughs> มาสิไอ้เจ้าไคจูปลาทองไอ้เจ้าไคจูโลมามึงโผล่ขึ้นมาฉันจะแดกพวกแกให้เรียบเลยฉันกินเกาะได้ทั้งเกาะเลยเหรอเนี่ย นานี่ดูเหมือนว่าตอนนี้ฉันจะตัวใหญ่ใกล้เคียงกับโลกแล้วสิอย่าบอกนะว่าฉันจะตามรอย รุ่นพี่ไคจูฉลามไป ว้าวฉันน่ะไม่ใช่ผึ้งธรรมดาหรอกนะฉันคือซุปเปอร์ผึ้งผึ้งที่จะสามารถกลืนกินโลกใบนี้ได้แล้วเดี๋ยวนะนี่ เมื่อกี้ฉันกินดวงจันทร์ไปเหรอเนี่ยงำ โอ้โหผึ้งอย่างเถื่อนโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าหวัดดีครับผม